สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่เช้าแล้วค่ะ สิบโมงละ มา เอาต้นบอนสีสวยๆของป้าส้มให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กเขาจะมีความแตกต่างจากเจ้ากรุงไคเซอร์ก็คือ เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ กระดูกกระดูกกับใบเขาจะออกขาวกับสีชมพูเยอะนะคะ เขาจะไม่มีแต้ม เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะบรรยายก็บรรยายไม่ถูกนะคะ อันนี้นี่ป้าส้มเลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ เอาบอนสีสวยๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะ จากรู้เคล็ดลับดีๆในการทำให้เขาใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มากเลย ดูมือป้าส้ม ใบใหญ่กว่าหน้าป้าส้มอีก มีเคล็ดลับในการทำให้เขาใบใหญ่นะคะ ช่วงนี้เขาจะเป็นช่วงฤดูที่เขาจะค่อนข้างจะพักต้นพักหัว แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงดีๆเขาก็จะไม่พักไม่ทิ้งไม่ทิ้งใบทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวป้าส้มจะมาเผยเคล็ดลับให้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เราจะลดทุกสิบห้าวันนะ เมื่อวานว่าจะปลูก ฝนตกทั้งวันก็ไม่ได้ปลูก สรุปก็คือไม่ได้ปลูก อ่างไว้ละ ว่าจะปลูกบอน ว่าจะเอาบอนมาขยาย <laughs> ฝนตก ต้นนี้ป้าส้มย้ายมาออกแดดนะคะ อันนี้คือ ได้มาในนามกุมภกันนะคะ รูปร่างของเขาก็จะคล้ายๆกับปีกกินรีหรือไม่ก็ง้าวกวนอูนะคะ อันนี้คือกุมภกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาพักใบมันก็อาจจะแตกยอดช้านิดนึงนะคะ แต่ก็แตกค่ะ สีสวยนะคะ สีสวยมาก กุมภกันนี้เขาจะมีหูใต้ใบนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม จะมีหูอยู่ เนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ที่สังเกตง่ายๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็สหัสเดชะ สหัสเดชะนี่ก็ เขาจะใบใหญ่นะคะ หูเขาจะกว้าง เขาจะใบใหญ่ กระดูกเส้นเขาก็จะขาวสะอาดเหมือนกันค่ะ นี่ป้าส้มก็ย้ายออกมาโดนแดดนะคะ ตอนแรกมันอยู่ในในในร่มที่บ้านอะข้างใน กับอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างในรู้สึกว่าต้นมันจะสูง สูงยาวเกินไปป้าส้มเลยลอง พอออกมาตั้งตากแดดมันก็เนี่ย อันนี้คือตอนเขาอยู่ในอยู่ในร่มนะคะ เขาจะสูงเกินอะพอออกมาโดนแดดใหม่มันก็ ใบเขาก็จะมีลวกบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร อันนี้เราจะตั้งฟอร์มใหม่ให้เขาแบบไม่อยากให้เขาสูงมากอะค่ะเพื่อนๆ นี่พอเขาแตกใบใหม่ขึ้นมาก็จะต่ำกว่า ระดับจะต่ำกว่าตอนอยู่ในร่มนะคะ แต่ใบเขาจะสวยค่ะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็แตกหลอดมาอีกหนึ่งหลอดนะคะ สวยไหม สวยนะ ส่วนต้นนี้ได้มาในนามปีกกินรีนะคะ ไม่ใช่งาวนะ แต่มันก็ดูไม่ออกอะดูคล้ายๆกันหมด แต่ว่า ตอนซื้อมาซื้อมาในนามของปีกกินรี ซื้อแบบเบบีมา ซื้อทาง ออนไลน์นะคะ ก็จะค่อยๆเลี้ยงทะนุถนอม อันนี้ป้าส้มก็มาตั้งตากแดดเหมือนกันค่ะ ตั้งตากแดด ปีกกินรีสวยๆนะคะ ส่วนนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ได้มาในนาม กวนอิมนะคะ อะ เสียงดัง อันนี้ซื้อซื้อมาในนามของ กวนอิมค่ะ แล้วก็ป้าส้มยังตั้งอยู่ในร่มนะคะ พอตั้งอยู่ในร่มแล้วเขาจะยาวเงี้ย เห็นไหมคะ มันยาวเกินอ่ะ มันโดเดเกินอ่ะป้าส้มว่าจะออกตากแดด แต่ว่ากลัวมันหายด้วย เห็นในข่าวว่าบอนหายป้าส้มก็ไม่กล้าให้มัน ออกไปนะคะ ลองเอาไปทดลองตั้งดู สามสี่ กระถาง รู้สึกว่าเขาแตกยอดมาเขาจะเตี้ยๆนะคะ อันนี้เขาจะอยู่ในร่ม แต่ก็ไม่เชิงว่าร่มอะค่ะ รำไรรำไรนะคะเพื่อนๆ นี่กวนอิมนะคะ บอนสีไทยๆค่ะ แล้วก็ปลูกแล้วมีความหมายดีนะคะ ทำให้ผู้ปลูกนี่ก็คืออุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์นะคะ แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มันก็ร่มรื่นนะคะ แล้วก็เป็นความสุข ทำให้เรามีความสงบในจิตใจด้วยนะคะเพื่อนๆ สวยไหม สวยนะ ส่วนนี้ได้มาในนามไก่สุดสงวนค่ะ ได้ต้นเบบีเข้ามาเหมือนกันค่ะ สองใบนี้มาแตกมาแตกกับป้าส้มนะคะ มาแตกใบใหม่กับป้าส้มสองใบ คือเราซื้อมาแบบบอนสีเบบีนี่จะจะเอาใจค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันมาปรับมาเปลี่ยนที่แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงมาให้เราแบบไหนนะคะ แต่เราก็ต้องแบบ ทำใจด้วย มันจะไม่เหมือนบอนเราเลี้ยงเอง แล้วก็บอนที่แบบ เลี้ยงเป็นหัวนะคะ เพราะว่าเบบีนี่เขาจะผ่าหัวมาค่ะ บางทีก็รอดบางทีก็ตายนะคะ นี่ก็ไก่สดสงวนอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาเป็นเบบีนะคะ มาอยู่กับป้าส้ม มันขึ้นมาใบใหม่สองใบ อันนี้คือใบตอนซื้อเข้ามานะคะ ตอนซื้อเข้ามาจะประมาณนี้ แต่ตอนนี้มาอยู่กับป้าส้มก็คือใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ ไก่สดสงวนนะคะ กัดสีละ ตอนซื้อเข้ามายังไม่มียังไม่กัดสีเลยนะคะ มากัดสีอยู่กับป้าส้มนะคะ อันนี้คือฮิวมัสล้านปีนะคะ จาก เหมืองแม่เมาะลำปาง เนี่ยค่ะ เขามีประโยชน์ต่อดินนะคะ ป้าส้มเอามา แต่ไม่ได้ใช้เยอะนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะนะป้าส้ม เอามาแช่น้ำแล้วก็ รดรดต้นบอนนะ ต้นบอนอย่าใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ วันนี้ป้าส้มก็จะมาเผยเคล็ดลับในการปลูกบอนให้ใบสวยใบใหญ่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ ให้ รด อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ เห็นเพื่อนๆบางคนใส่ชูรสเยอะ ในเพื่อนๆในเฟซ <laughs> ความจริงไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ บางคนเขาก็บอกว่าใช้ไม่ได้แต่ป้าส้มอ่ะใช้มานานตั้งแต่สมัยที่ป้าส้มปลูกแตงแคนตาลูปแล้วค่ะ เนี่ย ขั้นตอนการทำน้ำหมักที่จะลด บอนสีให้สวยนะคะ อย่างที่ป้าส้มเคยพูดทุกครั้ง สูตรใครก็สูตรใคร เราทดลองเอง เรารู้เองนะคะ เพื่อนๆลองไปทดลองดูเอาแบบนี้กันแล้วกันนะคะ อันนี้คือปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยคอก แต่มันมันโดนฝนมันเปียกหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือฮิวมัส ฮิวมัสล้านปีจากจากแม่เมาะ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่พอดีป้าส้ม ปลูกกุหลาบหินแล้วสั่งมาแล้วลองมาแช่แช่แล้วก็รู้สึกว่าต้นบอนกัดสีสวย แล้วก็ ใบใหญ่แข็งแรงนะคะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ที่เราทอดเรานี่ในครัวเลยป้าส้มจะจะไม่ทิ้งนะคะป้าส้มจะเก็บไว้ เสร็จแล้วเราก็จะทุบทุบทุบ เปลือกไข่ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ เอาเปลือกไข่ เอาฮิวมัส แล้วก็เอาปุ๋ยคอกแช่น้ำ หนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่วันเดียวสองวันนะคะ ต้องหนึ่งอาทิตย์ขึ้นไป เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำ เอาน้ำของ ปุ๋ยคอกนะคะ ผสมแช่ไว้แล้วเนาะอันเก่าเดี๋ยวจะไปใช้อันเก่าก่อน ส่วนส่วนอันนี้นี่คือช่วงนี้มันช่วงบอนเขาทิ้งใบนะคะ ป้าส้มก็จะลดทุกสิบห้าวันป้าส้มก็จะใส่ผงชูรส ลงไปก่อนนะคะ อันนี้เครื่องดื่มชูกำลังสองฝานะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือน้ำ น้ำหมักที่ป้าส้มหมักไว้โดยใช้เปลือกไข่แล้วก็ ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็ฮิวมัสนะคะฮิวมัสนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะสมัยแต่ก่อนป้าส้มก็ไม่ใส่เพิ่งมาใส่รอบนี้แต่รู้สึกว่าใบเขาใหญ่ขึ้นจริงๆค่ะ ใบใหญ่ขึ้นผิดปกติเลยอะค่ะ นะคะเสร็จแล้วป้าส้มก็ ตักมาใช้ ผสมในน้ำที่ป้าส้มเตรียมไว้เนี่ยนะคะที่ไอ้ถังถังที่ป้าส้มเตรียมไว้ใส่ชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยค่ะ ครึ่งนะคะ แล้วผสมน้ำเปล่าเข้าไป เพราะบอนเขาจะ ไม่เหมือนต้นไม้อื่นๆนะคะ อันนี้จะบำรุงใบบำรุงรากบำรุงหัวให้แตกตาหน่อแล้วก็กัดสีนะคะ แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะไปรดกัน ปลาส้มก็จะรดประมาณ ถ้วยนี้นะคะ คือเราจะรดน้ำน้ำฮอร์โมนนี่หลังจากที่เราลดรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วแล้วเราก็รดนะคะ ก็อันนี้ป้าส้มก็จะใส่ บอนสี ร่อนทองนะคะสวยงามมากร่อนทองตอนป้าส้มซื้อมาซื้อมาแบบเบบีนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราก็จะรดเลย แค่นี้ค่ะ กระถางกระถางละหนึ่งถ้วยนะคะเพื่อนๆ รดอีเหนาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ป้าส้มมาเผยเคล็ดลับให้การเลี้ยงบอนสีพันธุ์บ้านๆพันธุ์ไทยเรานะคะ จะว่าแต่พันธุ์ไทยเราขนาดพันธุ์บอนจีนดูสิคะ แตกตาแตกใบเยอะมากสีสวยด้วยค่ะอันนี้ป้าส้มรดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอตัวไปรดปุ๋ยก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ